สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่กับลูกค้าอีกหนึ่งคนนะครับ เนี่ยลูกค้าเมาส์เมาส์อะไรอะหมาป่า เอ็กซ์ วัน ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ดีโน้ตบุ๊ก หกสิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหม
ครับ
อ่า ดีเลย์ยี่สิบสี่นะครับ หมาป่า เอ็กซ์ วัน นะ ไป ยิงดิ หมาป่า เอ็กซ์ วัน กดค้างได้นะครับ อ่ะ อีกสักหนึ่งชุดไป
ครับ
อ่านะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเฟซผมได้เลยนะครับ ใครสนใจสูตรมาโคร Razer แต่ Razer Nubwo Logitech อะไรเนี่ยผมรับทำนะ แต่พวกกาหน้าผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ ผมยังไม่เคยลองนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเฟซผมได้เลยนะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ